เชือกไม่มีฟันเนี่ย โอ้มันแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ กลางปากขึ้นมาว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยาว
โอ้ย
ทุกทีเลยนะ
โอ้ย ก็เราอยากสวัสดีนานๆครับผม
วันนี้เราก็จะมากิน เม็ด ปะแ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 ปะ
สิงโตเคยกินไหมครับเม็ดป๊อปแปะ
เคยครับ
ฮะเคยที่ไหนอ่ะ
ก็ เพื่อนเอามาให้ครับ
อ๋องั้นเราก็ไม่ต้องกินเรากินคนเดียว
ไม่ใช่ ใช่แล้วเราจะมากินกันเลยนะครับ
อันนี้สีแดงมันมีรสอะไรเนี่ยน่าจะเป็น
น่าจะเป็นรสโค้กอะ
อ่ะแล้วสีม่วงอ่ะ
ดีม่วง
บลูเบอร์รี่แน่เลย
ไม่น่าจะเป็นบลูรี่อะ
เชื่อว่าบลูเบอร์รี่แน่เลย ใช่ไหม
มันน่าจะเป็นองุ่นนะ
เหรอ
เรามาลองแกะกันเลย
เดี๋ยวสิขอดูวันนี้หน้าตาเป็นไงโอ้มีแต่ภาษาญี่ปุ่น มี
การหมด
มันอ่านว่าอะไรมั่งอะ
ชิงชงชังชังชุงชังชังชง
ฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย มันมีภาษาอังกฤษตรงเนี้ย
อ่านว่าอะไรอะ
มีแซน
มีแซน ฉันไม่มีแซนนะฉันไม่มีแซน
ไม่ใช่ นี่เป็นไงเป็นไง
โอ้
กันไกรเชือก
สีแดง เดี๋ยวเชือกไปเอากรรไกรมาให้นะแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวแล้วเชือกเสร็จยัง
กรรไกรมาแล้ว
นี่
นี่เชือกจะบอกว่าวิธีส่งกรรไกรนะเราต้องส่งไปที่จับให้คนอื่นนี่แบบเนี้ย คนอื่นจะได้ไม่โดนบาดเอากรรไกรไปสิ
คุณก็จะโดนบาด
เอากรรไกรไปสิ โดนบาดไม่โดนแบบนี้แต่ไม่โดนหรอกเราล้อเล่นนะมากินกันเลยดีกว่ารสชาติเป็นไงเอาโค้กก่อนเอาโค้กก่อนนะไม่เอาเอาองุ่นก่อนองุ่น
มา เอาก่อน
องุ่นองุ่น
เคยก่อน ระวังกันด้วยนะครับเด็กๆเด็กๆนี่ระวังกันด้วยนะครับ
บอกตัวเองเถอะตัวเองกัดไม่ดูเลย
อุ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้หน้าตาเป็นยังไงอะ
อ๋อมันมีที่ตัดนะครับแต่ผมมองไม่เห็น
แมวแล้วไปตัดต้องไม่โดนทำไม
ไม่เป็นไรหรอก
ไหนมันเป็นยังไงอะ
ว้าว
ไหนไหนไหนโอ้เป็นเหมือนคริสตัลเลยเป็นเหมือนเพชรเลย เอ้าลองเทใส่มือเลย ดูนี่หน้าตาเป็นไง โอ
อุ้ยมันมีสีขาวด้วย
้ เอาให้คือท่านผู้ชมดูหน่อยนี่โอ้
โอ้ยเจ็บอะ เรากินสีนี้ก่อนดีกว่า ชมพู
เฮ้ยมีเสียงอะไรเนี่ยแป๊ะแป๊ะแป๊ะในปากอะ
เฮ้ย
เฮ้ยไหนลองกินหมดเลยดิไหวไหม โอ้ยเจ็บไหม
อะไร
หรือจักรจี
เจ็บ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ก็อร่อยไหมแล้วสรุปมันเป็นรสอะไรอะโค้กหรือองุ่น
โค้ก เต็มไปมาเราจะเอามาอีกสีหนึ่งนะครับ
เอ้ยเคี้ยวให้หมดก่อนแล้วค่อยพูดได้ไหมเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยเธอพูดอะไรเนี่ย
อีกสีหนึ่งนะครับ
หมดหรือยังหมดปากยังไหนดูดิโอ้หมดแล้ว
สีหนึ่งครับ
สีนี้เป็นสีอะไรน่าจะเป็นองุ่นแน่เลย
เขาบอกว่ามันมีสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีเหลือง ตรงนี้ครับตัด ได้แล้ว
ไปละ เทใส่มือเลยเทใส่มือเลยเทใส่มือให้ท่านผู้ชมดูด้วย
โอ้ โห
โอ้โห
สีม่วงมันจะรสชาติเป็นยังไงไปดูกัน
โอ้ดังป๊อกเลย
เฮ้ยอร่อยอ่ะสีม่วง
อร่อยไหมเป็นรสอะไรอ่ะ
เป็นรสแบบองุ่นเลยอ่ะ
องุ่นเลยเหรอโอ้ยดังโป๊ะดังโป๊ะดังโป๊ะเลยอ่ะมันแตกอ่ะ จักรจีป่ะ
ใช่ เจ็บ
เจ็บ
โอ้โห
จักรจีหรือเจ็บแน่
เจ็บ
เจ็บแล้วก็คายออกมาเองงั้นอ่ะไม่เห็นคายเลย
มันไม่ค่อยเจ็บ
สรุปแล้วมันจักรจีหรือเจ็บแน่
เจ็บไหมเจ็บมันไม่ค่อยเจ็บ
แต่เชือกว่ามันจักรจีนะเพราะเชือกเคยกินตอนสมัยก่อนนะมันดังป๊อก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 
ลองฟังเสียงดูนะครับ อ๋อ มันเหมือนประทัดอะมันระเบิดปัง มันเสียงปืนอะ ปืนกลอะเหมือนกลอะ
แต่มันอร่อยหรือเปล่าครับ
อร่อยนะ
แล้วสรุปมันเจ็บหรือว่ามันจักรจี
ก็จักรจีนะงั้นเรามาลองใส่น้ำดูไหม
ลองดูก็ได้นะว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ
มา
เดี๋ยวเชือกไปเอาน้ำมาให้แป๊บหนึ่ง นี่มาแล้ว ใส่น้ำมันจะเป็นยังไงนะ
มา
ก็คือว่าข้างในปากเรามีน้ำลายใช่ไหมพอมันโดนน้ำลายมันก็จะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเราลองใส่น้ำดูว่ามันจะเป็นยังไง
ใช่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 ละ
ดูดิเป็นไง
เฮ้ย นี่ เชื่อลองฟังเสียงดิ
เฮ้ยได้ยินจริงด้วยอ่ะ
ก็เนี่ยลองฟังเสียงดิ
แล้วมันกระโดดขึ้นมาเฮ้ยมันกระโดดขึ้นมา
ต่อไปตาสีม่วงมั่งนะครับ
ดูดิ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 
สังเกตตรงน้ำครับ น้ำมันเป็นสีอะไรไม่รู้อะ มันเหมือนสีเหลืองอะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงปอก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  รัวๆครับ
เหมือนกระทะทอดไข่ดาวเลยอะดังป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะเลยใช่ไหม
ใช่ เริ่มแตกแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าไอตัวโค้กมันก็ละลายหายไปหมดแล้วนะไอสีน้ำตาลอะ
ใช่
เหลือสีม่วง เฮ้ยมีเด้งด้วย มีเด้งด้วยตะเกีย
แล้วเรามาลองชิมน้ำกันนะครับ
รสชาติเป็นไงอ่ะ
เหมือนเดิมอะ น้ำเปล่าๆแต่ถ้ารวมกับไอ้ตัวนี้มันจะเป็นยังไง ลองเคี่ยว มาไว้ตรงนี้
มันจะเป็นไงอ่ะ โอ้ดังเป๊ะดังเป๊ะดังเป๊ะเลย เป็นไงอ่ะ
เหมือนน้ำธรรมดา น้ำธรรมดาแหละ
สิงโตว่าสิงโตให้กี่คะแนนนะครับขนมมันเนี้ย
ให้9 คะแนน
อ้าวทำไม9 คะแนนอ่ะ
อันเนี้ย9
อ่าฮะ
อันนี้ ก่อนอันนี้8
อ๋อทำไมมันต่างกันน่ะ
ก็มันต้องต่างกันดิ
ทำไมอะครับ
ก็อันนี้มัน เราไม่ชอบ เราไม่ชอบรสอันเนี้ยครับ
แสดงว่าสีม่วงอร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าเป็นเชือกอะ
เชือกให้7พอเพราะว่า อะไรรู้ไหม
เพราะว่า
เชือกไม่มีฟันเนี่ยโอ้ มันแตกปุ๊บปั๊บปุ๊บ กลางปากเชือกทำไมว้า
สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์
ครับผม ครับ
กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายส่วนที่เหลือเชือกขอนะครับเชือกขอนะครับเอาไปโอ๊ยเอาไปกินอยากกินอยากกินอยากปอแปะปอแปะปอแปะนี่ไม่ได้ปอแปะแล้วเนี่ยนี่ปอแปะมือแล้วเนี่ย
อร่อย
โอ้ยเดี๋ยวก็ระเบิดในปากดุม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 บ๊ายบาย
กินไหม
ไม่กินแล้วไปดีกว่า